ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีนะครับวันนี้เรามาดูคอกควายนะครับคอกควายเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากครับ ฝนตกหนักมากๆเลยนะครับทุ่งนามีแต่น้ำเต็มไปหมดนะครับหว่านข้าวกันไม่ได้นะฮะ ไอคนที่หว่านก่อนก็โชคดีไปนะครับ นี่ครับคอกควายเราครับโอ้โหน้ำท่วมเมื่อคืนนะฮะ ดีไม่ถึงตรงที่โรงเรือนนะครับ โรงเรือนมันจะอยู่สูงกว่านะฮะก็เลยท่วมไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวไปเยี่ยมควายนะฮะไปเยี่ยมพวกเขาตอนใกล้ๆ ไปครับไปดูกัน เลิฟ โอ้โห ดูคอกสิ ดีนอนแช่น้ำไหมเนี่ยลูกนอนแช่น้ำหรือเปล่าเลิฟมานี่มาลูกมา ไม่ใช่เลิฟแล้วเนี่ย โอ้ย ดูที่ลูก โอ้โห นี่ครับติดทุกตัวแล้วนะครับ แม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์6ตัวติดหมดแล้วนะครับตอนนี้ทับหมดแล้ว เลิฟมาเลิฟมา เลิฟมาเร็วมามาลูกมา มาลูก เอา เลิฟมาแล้ว เดี๋ยวปล่อยออกทุ่งเนาะเดี๋ยวปล่อยออกทุ่งเด้อ แล้วนะครับเนี่ยติดแล้ว กำลังอ้วนเลย เดี๋ยวไว้มันจ่อยกัน นี่ครับผมให้เป็นตัวเอกเลย บักเลิฟ บักเลิฟ ไม่ได้ค่อยเล่นกับเขานะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้มาคุกคีกับเขาเท่าไหร่ เวลาว่างก็จะมา เล่นกับเขานะครับ เนี่ยอีตัวที่เดินมาหากันนั้นเกิด15 ธันวาปี ปลายปีที่แล้วนะครับ เจ้าเอ สักพักก็จะปล่อยเขาออกไปหากินนะครับที่ทุ่งนะฮะ เอามะม่วงมาให้กินก็ไม่กินเอากล้วยมาให้กินก็ไม่กิน กินหญ้าอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเนื้อมีหนังหน่อยนะฮะวัวควายเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยแล้วก็หญ้าขึ้น เยอะนะครับตอนนี้หญ้าเยอะนะฮะ แต่ช่วงหน้าแล้งมาก็จะต้องกินฟางกินอะไรไปนะครับเพราะเราไม่มีที่จะปลูกหญ้าปลูกอะไรเท่าไหร่นะฮะ ว่าจะไปดูที่ดูทางก่อนนะครับหาปลูกหญ้าปลูกอะไรไว้นะฮะ ช่วงเวลาเขาอดหรืออะไรเนี่ยนะครับ ผมไม่รู้ว่าวัวควายพวกนี้มัน กินอาหารหรือเปล่านะหัวอาหารเลยฮะ ผมก็จะเพิ่งลงมือเลี้ยงนะครับเพราะมันเป็นของครอบครัวนะครับผมก็ต้องมาต่อยอด จากพ่อใหญ่อีกทีนึงนะครับ กินน้ำหน่อยลูก โรงเรือนก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะฮะตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าฝนมันตกหนักนะฮะ จะหาดินมาใส่ก็ ทางเข้ามาก็ลำบากครับนั่นครับน้ำขังอยู่นะฮะ น้ำขังอยู่ ดินมาใส่สัก 2-3 รถนะฮะ เพื่อให้มันสูงขึ้นแล้วเราก็ ล้อมคอกมันนะฮะไม่ผูกเชือกมันผูกเชือกมันก็จะถ่ายที่นั่นนะฮะถ้าผูกตรงไหนก็ถ่ายตรงนั้นเลย ทำให้โรงเรือนสกปรกนะครับเต็มไปด้วยมูลของเขานะครับ เหลือกลิ้นไรยุงก็เยอะนะฮะ